สวัสดีค่ะ Kru Mei จาก Kru Mei English ค่ะ วันนี้เรามาเจอกันเหมือนเดิมนะคะ ข้อสอบ grammar ซึ่งเป็นเรื่องของ tense นะคะ หรือว่ากาลเวลา รู้ได้ยังไงเป็นเรื่องของกาลเวลา อย่างที่เคยบอกใช่ไหม หาคำบอกเวลานะคะ กับดูตัวเลือกนั่นเอง เห็น move move เนี่ยเป็นคำกริยาแน่นอนนะคะ แล้วก็ move ไม่มีอะไร move เติม s move เติม d move มี has และเติม d แบบนี้แหละค่ะ เป็นเรื่องของการทำเรื่องกาลเวลาหรือว่า tense สิบสอง tense นั่นเองนะคะ ทีนี้ใน tense นี้เนี่ยมีคำบอกเวลาอะไรช่วยเราบ้าง จากโจทย์เนี่ยบอกว่า the earth round the sun ไม่มีอะไรให้เราเลยค่ะ ไม่มีภาคอดีตภาคปัจจุบันอะไรเลย เพราะอะไรเราเห็น sun พระอาทิตย์ถูกไหมคะ earth รู้จักไหม earth คือโลกของเรานั่นแหละ เราเติม the uh, earth เป็นสิ่งเดียวในโลกนะคะ เพราะฉะนั้นต้องใช้ the นำนะ เช่นเดียวกับพระอาทิตย์มีมีมีดาวเคราะห์ดวงเดียวของจักรวาล เพราะฉะนั้นอย่าลืมใช้ the นะ article นะคะ the earth โลก round round แปลว่าหมุนอ่ะรอบๆ ขอโทษที round แปลว่ารอบๆ แล้วก็มารวมกับคำว่า verb คือ move ก็คือเคลื่อนไหวหรือเคลื่อนที่รอบๆกับพระอาทิตย์อ่าก็คือโลกเราอ่ะหมุนรอบๆดวงอาทิตย์นั่นเองอ้าวแล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าสิ่งนี้เป็น tense อะไรระหว่าง tense ปัจจุบัน present tense อดีต past หรือจะเป็นอนาคตเอา future ซึ่งกรณีนี้เนี่ยนะคะเขาพูดถึงพระโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์อ่าเป็น tense เดียวเท่านั้นที่จะพูดคุยเกี่ยวกับของความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ความจริงธรรมชาติใดๆที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เลย นั่นคือเรียกว่า tense present simple ค่ะ present simple เนี่ยก็คืออ่ะวิเคราะห์จากชื่อ present แปลว่าปัจจุบัน การใช้ verb เอ่อ tense ปัจจุบันเนี่ยคำกริยาจะต้องเป็น verb ช่องหนึ่งเสมอนะคะจำไว้นะ present ปัจจุบันต้องคู่กับ verb ช่องหนึ่ง simple แปลว่าอะไร simple แปลว่าง่ายง่ายธรรมดา ธรรมดา เป็น tense ธรรมดาง่ายๆในปัจจุบัน อ่ะ ไปดูกันค่ะ เพลงของคุณ Kru Mei นะ ทบทวนเหมือนเดิม present simple ค่ะ ไป present simple ทำเบิ้ลเบิ้ลหรือเป็นนิสัย เหตุการณ์จริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ซ้ำอีกรอบ เหตุการณ์จริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้กริยาผันตามประธาน ประธานเอกพจน์กริยาเติม ses ประธานพหูพจน์กริยาเหมือนเดิม ประโยคปฏิเสธใช้ don't doesn't verb หนึ่งคำถาม do does ไว้ข้างหน้า คำถาม do does ไว้ข้างหน้ากริยาช่องหนึ่งเห็นไหมเขาพูดว่า present simple ค่ะ present simple นะจริงๆบอก simple นะคะทำเบิ้ลเบิ้ลหรือเป็นนิสัยอ่ะนี่คือแบบที่หนึ่งของนิของการใช้ present simple ก็คือทำเบิ้ลเบิ้ลคือทำซ้ำๆเป็นนิสัยสองเหตุการณ์ขออภัยเหตุการณ์จริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้นะคะ มี สาม เหตุการณ์นะคะที่จะนำ present simple ไปใช้ได้คือทำเป็นประจำสม่ำเสมอทำเป็นนิสัยกิจวัตรประจำวัน และเป็นเหตุการณ์จริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เห็นไหมเมื่อกี้บอกว่าโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ ถูกไหมคะ เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ไหม เอาไม่ไม่วันนี้โลกอยากจะหมุนรอบดาวพุธได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการใช้ก็คือประธานเอกพจน์กริยาเติม ses ในประโยคบอกเล่า ประธานพหูพจน์กริยาเหมือนเดิม นี่ประโยคบอกเล่าค่ะ แบ่งออกเป็นประธานเอกพจน์ เอกพจน์มีใคร he she it หรือคนคนเดียวเอกพจน์นะคะพหูรวม I ไปด้วยนะ I you we they หรือมากกว่าหนึ่งคน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของ present sim ค่ะ present ต้องระวัง ใช้คำว่าต้องระวังส่วนของประธานเอกพจน์กริยาเติม ses ประธานเอกพจน์กริยาเติม ses นะคะ อย่างเช่น he go ใช่ไหม go เป็น verb ช่องหนึ่ง พอมาเจอ he ปุ๊บ he เป็นเอกพจน์ ประธานเอกพจน์กริยาเติม ses เพราะฉะนั้น go เนี่ยจะอยู่ในกฎการลงท้าย o ลงท้าย o คำกริยาใดลงท้าย o ให้เติม es นะคะนี่ตัวอย่าง go he goes to school แต่ถ้าเป็นประธานพหูพจน์ I go เฉยๆ ไม่ต้องเติมอะไร ปฏิเสธทำอย่างไร มี not ค่ะ อะไร not ก็คือ be not โอ๊ยขอโทษไม่เบลออีกแล้วเนี่ย do not กับ does not ย่อเป็น doesn't ตามด้วย verb ช่องหนึ่งนี่นะก่อนประโยคปฏิเสธใช้ don't doesn't verb หนึ่ง อย่าลืมนะคะ กริยากลับมาเป็น verb ช่องหนึ่ง ไม่เติม s es นะคะ เพราะว่า do does ไม่ชอบกริยามี s do does ไม่ชอบกริยามี s es นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น he doesn't go ไม่ใช่ he doesn't goes นะ อันนี้ผิดนะคะ ถ้าเขามาหลอกนะ He doesn't go to school กลับมาเหมือนเดิม เช่นเดียวกับ I don't go to school นะคะ ประโยคปฏิเสธก็เอา verb ผู้ช่วยของเราคือ do กับ does เตะไปข้างหน้าเลย วางไว้ข้างหน้า เหมือนเดิมนะ เจอ do does กริยากลับไปเป็นช่องหนึ่งนะ do does ไม่ชอบ ses นะคะคำบอกเวลาใน present simple ค่ะ แบ่งออกเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มที่ หนึ่ง เรียกว่าการจำนวนแสดงความถี่ adverbs of frequency หรือ Kru Mei จะเรียกเขาว่าพีระมิดคว่ำพีระมิดคว่ำคือเริ่มตั้งแต่ความถี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ always ลงมา เก้าสิบ usually frequently แปดสิบ เจ็ดสิบ often ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ตรงกลางนี่นี่เขาเรียกว่า sometimes sometimes หรือบางครั้งนะอยู่ตรงกลางให้จำท่อนกลางให้ได้ ข้างบนมากๆอ่ะมีอะไรบ้าง always usually frequently ขอโทษ always usually frequently often พวกนี้จะเป็นปริมาณมากๆอีกทีนะ always usually frequently often frequently frequently อันนี้ก็ลิ้นพันนะ often อันนี้ออกเสียง often นะ often often ไม่ often นะคะ พวกนี้ก็จะเป็นปริมาณที่บวกบวกนะ ถี่สูง พอถี่ต่ำมีอะไรบ้าง occasionally seldom rarely never นะ sometimes อยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งอ๋อแป๊บหนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งหรือพีระมิดคว่ำจะต้องวางหลังประธาน ประธานอยู่นี้นะ frequently อยู่ตรงนี้นะคะ วางหลังประธาน เช่น I แล้วค่อยตามด้วยพีระมิดคว่ำ I never I always I often I seldom I rarely อะไรใดๆก็ตาม แต่ถ้าเป็นกลุ่มที่สองจะต้องวางหลังสุด หรือวางหลังประโยคเลย เช่น เอา every ที่แปลว่าทุกทุกแล้วตามด้วยอะไร every day ทุกวัน every week ทุกๆ สัปดาห์ every month ทุกเดือน every year ทุกปี และนำคำว่า ครั้ง เช่น หนึ่งครั้ง หรือครั้งต่อครั้ง อะไรเงี้ย once a week ครั้ง อะไรนะหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์ Twice สองครั้งต่อสัปดาห์ three times นะคะ ก็คือจำนวนแต่ละครั้งไป สาม ครั้ง สี่ ครั้ง ห้า ครั้ง แต่ถ้า หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้งให้ใช้ สองคำนี้นะ จะไม่ใช้ one time two times ไม่นะ จะเป็น once twice ของเขาเลย กลับมาดูที่ข้อสอบ The earth move or move around the sun นะคะ เพราะฉะนั้นโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์เป็นเหตุการณ์จริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เหตุการณ์จริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ต้องใช้ present sim ประธานเอกพจน์กริยาเติม ses ประธานพหูพจน์กริยาเหมือนเดิม เพราะว่านี่คือประโยคบอกเล่าถูกไหม ประธาน the earth เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์คะเด็กๆ เอกแปลว่าหนึ่งพหูให้จำว่าหูของเรามีสองข้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็มากกว่าหนึ่ง โลกของเรามีแค่หนึ่งหรือมีมากกว่าหนึ่ง โลกของเรามีแค่หนึ่งดวง เพราะฉะนั้น the earth ถือเป็นประธานเอกพจน์กริยาเติม ses ข้อนี้ตอบข้อที่สองนะคะ moves นะคะ moves เติม s นั่นเอง ถ้าเรามาแปลในส่วนของ choice นะคะนำไปใส่ซิ เอา move เฉยๆ ไปใส่ตรงนี้ จะเป็นการบอกถึง present sim ได้นะคะ ก็คือเหตุการณ์ทำเบิ้ลเบิ้ลหรือเป็นนิสัยเหตุการณ์จริงเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่กรณีนี้เนื่องจากเขาไม่ได้ผันตามประธาน ถ้าเขาพูดถึงดาวดวงดาวอะไรเงี้ย star the stars แล้วเติม s แบบนี้ได้ เพราะว่า move ไม่เติม s นะคะ ส่วนถ้าเป็น ed ล่ะ หรือเติม move มี e อยู่แล้วไง อ่า เราเติม d เข้าไป นี่เรียกว่ากริยาช่องที่สอง ถ้าพูดถึงกริยาช่องที่สอง จะพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตจบไปแล้ว แสดงว่าโลกของเราแตกไปแล้วนะคะ เพราะว่าเขาพูดถึงโลกของเราเมื่อก่อนอ่ะเคยหมุนรอบดวงอาทิตย์ เรียบร้อยไปแล้วค่ะ ระเบิดเรียบร้อยแล้ว เราตายกันหมดแล้วนะคะ แบบนี้ไม่ได้ และ has moved has moved ชื่อ tense คือ present perfect per per perfect present perfect ทำแต่เด็กจนถึงตอนนี้ present perfect ทำแต่เด็กจนถึงตอนนี้ เป็นเหตุการณ์ที่พูดถึงอดีตนับรวมอดีตจนถึงปัจจุบัน หมายความว่าถ้าเราเอา has moved ไปใส่นะ จะแปลว่าโลกของเราเมื่อก่อนน่ะหมุนรอบดวงอาทิตย์ ปัจจุบันก็ยังหมุนอยู่ แต่มันมันเป็นเหตุการณ์จริง มันใช้ tense นี้ไม่ได้นั่นเองนะคะ มันจะต้องเป็น tense present sim เท่านั้นนะคะ โอเค อ่า เด็กๆพยายามถ้าเกิดดูคลิป Kru Mei อยู่นะ ถ้าเกิด Kru Mei เปิดคลิปมา ให้นักเรียนลอง pause คลิปดูคือหรือหยุดคลิป Kru Mei ไว้ก่อน แล้วก็ลองตอบดูก่อนที่ Kru Mei จะเฉลยนะนะคะ ลองทำแบบนี้ดูสมมติข้อนี้ โอเค สวัสดีค่ะ Kru Mei จาก Kru Mei English อะไรก็หยุดไปก่อนอืมลองอ่านวิเคราะห์จากข้อสอบซิแล้วลองสมมติสมมติ ผมว่าน่าจะตอบข้อสามอ่ะแล้วตอบผิด หรือตอบถูกอาจจะได้รู้ว่าอ่าเริ่มเข้าใจละข้อสอบเนี้ยนะ ลองดูนะคะเด็กๆ